ปาดาดีดับปะปาปะปาดีดาดาปาดาดีดับปะปาปะปาดีดาดา หากคุณกำลังมองหาร้านสีดีๆสีรุ่งระวีนั้นได้โดนใจ
สีรุ่งรวีสวัสดีนะครับ วันนี้จะพามาดูนะครับ ขั้นตอนนะครับการทำสีลอฟท์ TOA Metallic ตัวใหม่นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นสีลอฟนั่นแหละครับ แต่เป็นมีเฉดสีใหม่มานะครับสองเฉดสีนะครับ ก็คือสีทองแดงนะครับ เอ็ม ซี แปดแปดแปด นะครับ ตัวนี้นะครับ หรือว่า Metallic Copper นะครับผม แล้วก็ตัวสีเงินนะครับผม เอ็ม เอส สี่สี่สี่ นะครับ หรือว่า Metallic Silver นั่นเองนะครับผม โอเค แต่ก่อนที่เราจะไปดูขั้นตอนการทำนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูก่อนในถังว่าเขามีอะไรมาให้กันมั่งในถังนี้นะครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดถังดูเลยครับผม ไอ้ทิ่มมือระวังด้วยนะครับอ่านี่ครับ อ่า เปิดดูทั้งสองสีเลยว่าเป็นยังไงนะครับอ่า
มาดูตัวสีทองแดงก่อนแล้วกันเนาะผมจะเรียกสั้นๆว่าเป็นสีทองแดงแล้วกันนะครับ อ่า นี่นะครับ ข้างในนะครับ อ่า เห็นไหมชัดนะครับ เนี่ย ก็จะมีนะครับนี่เลย ฟองน้ำนะครับผม ฟองน้ำมาให้ นี่นะครับ ฟองน้ำแบบนี้นะครับหนึ่งอันนะครับ แล้วก็จะมี อ่า ไม่ใช่ไม้ไอติมนะครับ อันนี้เป็นไม้ไว้คนสีนะครับผม ไว้คนตัวสีนั่นเอง ตัวสี อ่า สีเคลือบนะครับ สีทองแดง แล้วก็จะมี อ่า นี่ครับ อุปกรณ์หลักสำคัญนะครับ ก็คือ เกียงนะครับผม เกียงเอาไว้ปาดสีนะครับผม สองอันนะครับ คนละขนาดนะครับ อ่า จะเป็น น่าจะเป็นตัวสี่นิ้ว อันนี้สี่นิ้ว แล้วก็ตัวห้านิ้วมาให้นะครับ แล้วก็จะมีคู่มือนะครับผม คู่มือ ที เอ Loft Metallic นะครับ ก็บอกขั้นตอนวิธีการทำครบถ้วนนะครับผม ในนี้เนาะ นะครับ แล้วก็จะมีถุง น่าจะเป็นตัวนี้น่าจะเป็น อ่า ถุงมือนะครับผม เอาไว้ใส่นะครับ กันมือสีเลอะเปื้อนมือนะครับผม ตัวนี้นะครับ เป็นถุงมือพลาสติกนะครับ แถมมาให้ด้วย อ่ะ อันนี้ก็เป็นแผ่นกั้นเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไร นี่ครับ พระเอกของเราอยู่ในนี้ครับ อ่า มาดูตัวนี้ก่อนเลย ตัวนี้ก็เป็น อ่า ตัวเคลือบนั่นเองนะครับ เป็น เป็น อ่า สี copper นะครับผม เอ็ม ซี แปดแปดแปด หรือว่าสีทองแดงนั่นนะครับผม เอาไว้เคลือบนะครับ ใช้ฟองน้ำนะครับผม อ่า มีมาให้กระปุกหนึ่งนะครับ แล้วนี่เลยก็เป็นตัวเนื้อลอฟนะครับ โอ้โห หนักนะครับเนี่ย นี่ครับ จะเป็นแพ็คถุงมาให้เลยนะครับ เราก็ก่อนใช้งานเราก็นวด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 นะครับ นวดแล้วก็ อ่า เนี่ยครับ เปิดถุงสามารถใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปผสมอะไรนะครับ ก็แพ็คมาให้อย่างดีเลยนะ อันนี้นะ เป็นสีดำๆนะครับผม โอเคครับ สำหรับเจ้า ลอฟท์ ที โอ เอ อ่า ลอฟท์ ที โอ เอ Metallic เซตนี้นะครับ มีความจุอยู่ที่ เก้า กิโลกรัมนะครับผม การใช้งานนะครับ สามารถใช้งานได้อยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสี่ ตารางเมตรนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับพื้นผิวนะครับว่าเรียบมากน้อยแค่ไหนนะครับผมถ้าพื้นผิวเรียบนะครับก็อาจจะใช้งานได้เยอะกว่านั้นนะครับผมส่วนราคาของเจ้า ที โอ เอ Loft Metallic เซตนี้นะครับราคาที่ขายอยู่ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับหรือตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับต่อตารางเมตรนะครับผมครับการใช้งานของ ที โอ เอ Loft Metallic นะครับก็ไม่จำกัดนะครับว่าจะต้องสร้างลายแบบไหนอย่างไรนะครับแต่ ที่เราจะมาแนะนำในวันนี้นะครับก็จะมี สองลวดลายนะครับผมที่ ที โอ เอ เขาแนะนำมาด้วยนั่นแหละครับก็คือเป็นลายแบบปาดไปมาซ้ายขวานะครับ Freedom Cross นะครับผมถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับเนี่ยครับก็จะเป็นลายประมาณแบบนี้ครับเหมือนลายลอฟทั่วไปนะครับผมแล้วก็ลายที่สองจะเป็นลายปาดตรงนะครับ Classic Vertical นะครับผมเนี่ยนะครับเป็นลายปาดตรงนะครับ แบบนี้นะครับอ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองทดสอบ ทำกันดูนะครับแต่ลายแรกที่เราจะทำในวันนี้ก็จะเป็นลายปาดตรงก่อนนะครับเพราะว่า เรายังไม่เคยทำนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่ามันจะทำยากง่ายแค่ไหนแล้วออกมาจะสวยไหมนะครับ ตามมาดูกันเลยครับโอเคครับแต้มสีขึ้นมานะครับเราก็ให้เราแตะนะครับ แตะเป็นอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บนะครับ แล้วก็ลูดลงนะครับ เนี่ยนะ
ปาดาดีดาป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 าดีดาดาปาดาดีดา